งานโดยเสี่ยใหญ่ใจดีคือพรชัยศิลาลัต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ร่วมกับโจสักกริน เปิ้ลกุสุมาชั้นดี
โอ้ ช่วงนี้เจอแต่งานเร่งเลยครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีไปทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับผม
ของเราอย่างเป็นทางการวันนี้
วันนี้ผมได้รับเกียรติจากทีมงาน เครื่องเสียงอีกหนึ่งเจ้านะครับ ให้ผมมาที่ ตำบลพระแก้วนะครับ น่าจะเป็นบ้านพรหมสะอาดนะครับ หมู่สิบ ตำบลพระแก้ว เป็นงาน ย้ายโกฏจากวัด วัดเก่าแล้วมาอยู่วัดของหมู่บ้าน ก็ที่แต่ก่อนหมู่บ้านไม่มีวัด แต่ตอนนี้มีวัดแล้วก็เลยทำการทำไอ ทำการย้ายโกฏมาไว้ที่วัดของหมู่บ้านแทน โอ้
ขอขอบพระคุณไปยังเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเราทีเด็ดเมืองบั้งไฟพรชัยเดโอ
มาถึงก็ กำลังลองเสียงอยู่เลยครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมระบบของทีมงานสักหน่อย เราไปทำความรู้จักกับเขา เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของก่อน อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ ขอบคุณมากที่ เรียนเชิญบองดำมาเนาะ
โอ้คิดว่าจะไม่มาแล้ว
<laughs> คือรับปากแล้วต้องมาครับอาจารย์
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวผมสอบถามอย่างนี้ อาจารย์ ทำเครื่องเสียงมานานหรือยัง
ประมาณสามปี
สามปี
เพิ่งเริ่มสามปี ประมาณสามปี
สามปีเพิ่งเริ่ม
ครับผม
แต่ก่อนเล่นแต่เครื่องเสียงอย่างเดียวหรือว่าไงครับ
เริ่มเริ่มตั้งแต่เริ่มนี่เลย เริ่มมีเครื่องเสียงสามสามปี ประมาณสามปี
อืม
แล้วก็มาปีปีนี้เพิ่งมาเริ่ม
อาจารย์
อยากได้หนัง
ปีนี้อยากได้หนัง
ครับผม
ผมถามอย่างนี้ อาจารย์ เป็นคนที่นี่หรือเป็นคนที่ไหน
เป็นคน บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ
บ้านเกิดอยู่ที่บึงกาฬ
ครับ ทีนี้มาทำงานอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อ่า
แล้วก็มาแต่งงานที่จังหวัดสุรินทร์
มาเป็นเขยสุรินทร์
<laughs> หันริ้นด้วยไง
เขยสุรินทร์ต้องพูดรอเรือชัดนะอาจารย์
เออ
ต้องพูดรอเรือชัดเป็นผมนะ
โอ้
อาจารย์อ่ามาได้แฟนอยู่นี่
ครับผม
อาจารย์ก็เลยมาอยู่นี่
ก็ไม่ได้มาอยู่ทำงานอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อ๋ออาจารย์ก็ทำงานอยู่ที่นั่น
ก็ครับ ครับผมมาเทศกาลจัดเทศกาลครับผมมาทุกปี
อ๋อมาเทศกาล อ๋อ
มาเทศกาลพอดีปีนี้ตรงกับช่วงจังหวะที่แม่เขาทำบุญ
ครับ
เอ่ออัฐิ
ครับ
ของของพ่อตา
ของพ่อตาเนาะ
ครับผม
ก็เลย
ก็เลยได้ถือโอกาสเอาจัดหนังมาให้เลย
อ๋ออ่ะแล้วปกติเครื่องเสียงของอาจารย์อยู่ที่ฉะเชิงเทรา
ครับก็รับงานแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่เพราะว่าเราทำงานประจำก็คือมีเวลาค่อยไปเป็นงานคาราโอเกะคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้
อ๋อ แต่แต่เครื่องชุดนี้คืออยู่ที่นู่น
อยู่ที่นู่นครับ
แต่วันนี้คืออาจารย์ขนมาทำบุญพอดี
ยกมานี่ทั้งเซตเลย
ทำบุญพอดี
ครับผม
แล้วก็ได้เรียนเชิญผมมาพอดี
ใช่ครับ
เป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะอาจารย์
จังหวะที่ดีมากเลย
<laughs> อ่ะมาดูชุดเครื่องปรุงของอาจารย์ครับผม
อ่าครับผม
มีอะไรบ้างครับ
ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น stabilizer
ครับผม
ของ Power Pro สองพัน เป็นตัว
ครับ
เขาเรียกอะไรเป็น ตัวปรับกระแสไฟแรงดันแรงดันไฟ
อ๋อ ครับผม
คือไม่ให้ขาดไม่ให้เกินไฟตกไฟต่ำไฟเกินอะไรมันก็จะช่วยปรุงไฟตรงนี้มาป้อนเข้าตรงนี้
อ่าโอ อ๋อครับ
ครับผมครับ
มันมันมันก็เหมือนว่าช่วยป้อนไอ้ระบบของเราเนาะ
ครับผม
อ่า
แล้วก็มาเข้าที่ปลั๊ก
ครับผม
ปลั๊กของ ดี บี เอ็กซ์นะครับแล้วก็มาข้างล่างก็มีไมค์
ครับผม อ่า
ของทาดา
ของทาดาตัวหนึ่ง
ทาดา เอ็กซ์ แปดร้อย
ครับผมโอ้
นะครับแล้วก็ คอร์สมาลานี่
ตัว
ดี พี เอ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ
นี่ฮะตัวฮิตเลยครับ
ครับผม ตัวฮิตตัวฮิต
ตัวฮิตเลย
ไปงานไหนก็ต้องมีตัวนี้
ตัวใหม่ออกแล้วเดอาจารย์
ตัวใหม่ออกแล้วครับแต่
ไม่เปลี่ยนนะ
ยังครับยัง <laughs> ยังได้อยู่ ยังได้อีกนานครับตัวนี้ยังได้อีกนานครับผม
<laughs> ยังได้อีกนานเนาะ ยังไม่ตามกระแสนะ
ครับยังยังไม่ตาม
เพราะตามตามมันต้องเสียตังค์
โอ้ ถ้าตามนี่ก็มันต้อง ผมว่าของเรายังไม่ มันยังไม่พร้อมสำหรับไอตัวนี้หรอกตัวโน้นหรอก
อ๋ออ่า
เพราะของเราแค่นี้ก็โอ้ขาดแล้วพอแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้วเนาะอ่าอ่ะมา
แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ฮิตอีกเหมือนกัน
ครับผม
Ranger เอ็กซ์ แอร์ สิบหก
ตัวสิบหกเนาะ
ครับ สิบหก Channel
ครับผม อ่า
ตัวฮิต
ตัวถัดไปเลยครับอาจารย์
ตัวถัดไปก็เบสใช้อ่า เอส เอ อี พีเอ็กซ์
อืม
เอ็ม สิบ เอ็กซ์
ตัวสิบเอ็กซ์
สองแท่นครับ
เนาะตัวท็อปตัวท็อปครับครับผม
ตัวบน แล้วก็ตัวนี้เป็น spare ตัวหนึ่ง
อ๋อมี spare ไว้แท่นหนึ่ง
มี spare ไว้ตัวหนึ่งครับผม
ครับผม
แล้วก็เสียงกลางกลางแหลมผมเล่นสองทาง
เล่นสองทางเนาะ
ครับสองทางก็
ตัวนี้ทาราโปรแปดจุดสี่เนาะ
เป็นทาดาโปรแปดจุดสี่
สี่ channel
สี่ channel ครับ
ปะเราไปดูตู้ผมเห็นโลโก้ของอาจารย์ละ
อ่ะ
อาจารย์ตีเองหรือว่าซื้อเข้ามาครับ
ซื้อซื้อจากร้านต้นออดิโอ
อ๋อซื้อจาก
บางพี
เออ
แล้วทีนี้ก็ผมมาทำโลโก้ของผมเอง
อ๋ออ่ะ
ทำสั่งโลโก้มาติดเอง
ครับ
เพื่อให้มันเป็น
แพงไหมสั่งโลโก้ของตัวเอง
โลโก้นี่ไม่แพงไม่แพงแผ่นหนึ่งไม่ไม่ถึง ไม่ถึงร้อยมั้ง
อ่ะมันเป็นสูตรอะไรครับอาจารย์
เทอร์โบครับ
เทอร์โบหน้าเฉียงหน้าตรงหน้าโค้ง
เทอร์โบหน้าโค้ง
เทอร์โบหน้าโค้งเนาะ
สูบเต็มแต่ว่ายัง option พวกนี้ยังเป็นมือจับ ไม่ได้มีมือจับเป็นมือจับเหล็ก
อ๋อ
ถ้าเป็นมือจับเหล็กก็ต้องเป็นของแท้ละ
ครับผม
<laughs>
อ่าแล้วเป็นดอกของอะไรครับอาจารย์
เออดอกเป็นดอกของทางร้าน ร้านต้นออดิโอบางพี
เป็นของเขาเลย
เป็นของเขาเลยครับ
อ่า
คือไม่เขาไม่ได้ตีโลโก้มี
กี่วัตต์ครับดอกเขา
พันสองร้อยวัตต์
พันสองร้อยวัตต์เนาะ
ครับผม
เสียงกลาง
เสียงกลางก็เป็นตู้เปล่ามาจากร้านต้นออดิโอบางพี
อ่า
ครับ แล้วก็ยัดดอกไอของอ่าทาดา
ยัดดอกทารา
ทาดา ทาดาอ่าอะไรนะเอ เอ็ม หนึ่งเจ็ดห้า
เอ็ม หนึ่งเจ็ดห้า
น่าจะเป็น เอ็ม หนึ่งเจ็ดห้าครับผมสามร้อยวัตต์
ครับผม แล้วก็เสียงแหลมนะครับ
เสียงแหลมก็คอมสี่สี่ครับผม
คอมสี่สี่เนาะ
ครับ
ไฟไฟกระแทกตามจังหวะนี่โอ้โหหนูเป็นไรไฟกระแทกจากค่ายไหนครับนี่
ไฟเป็นของเอ่อ ที เอส แอล
ที เอส แอล เนาะ
โพนทองร้อยเอ็ด
โคนทองร้อยเอ็ดครับผม
จริงๆมันมีมันมีข้างละสี่แหละ
อ่า
พอดีพี่เขาส่งมามันอุบิเหตุเรื่องขนส่ง
อ่า
ก็เลยพี่เขาเคลมให้ก็เลยส่งกลับไปเมื่อวานนี้
อ๋อ ฝั่งนี้ก็เลยเหลือสาม
ครับก็เลยเหลือสาม
ฝั่งนู้นน่ะได้สี่อยู่
สี่ครับ
อ่า
พี่เขาบอกให้ส่งกลับไปเคลมต้องส่งไปเมื่อวานนี้ก็คงจะไม่มาไม่ทันงานนี้ละ
ครับผม แล้วจออาจารย์ตัดที่ไหนนี่ครับนี่
จอก็เป็นจอของแม่กลองของโรงเรียนแม่กลองครับนี่ครับ
จอแม่กลองเนาะ อ๋อนี่จอเป็นของแม่กลองนะครับ
จอยอดฮิต จอยอดฮิตของเมืองไทย
นี่ครับ
นี่เลย
จอแม่กลองนะครับนี่
จอสวย
ติดต่อได้ตามเบอร์นี้แหละ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด เท่าไหร่ครับอาจารย์ตัดมานี่
เอ่อที่ผมตัดมานี่มันหกเมตร
อ่ะ
สิบหกต่อเก้ามันหกพันห้า
จอนี้หกพันห้า
หกพันห้าร้อยบาท
แล้วโครงล่ะครับอาจารย์
โครงนี้เป็นของอาจารย์ที่อยู่ศรีนรงค์เนี่ย
ให้แกทำให้
ให้แกทำให้ครับ ก็ไปรับมาเมื่อวานนี้เลย สดสดร้อนๆเลย
อ๋อ
ไม่ทั้งเซ็ต
ใหม่ทั้งเซตเลย
ไม่ทั้งเซ็ต
โอ
ส่วน้เมื่อคืนนี้ก็ลองฉายดูเรื่องหนึ่ง ลองฉายดูหนึ่งก็พอได้ครับชัดเจนชัดเจนโอเคเลย
คมชัดไหม ครับผม อืม
ก็หนังก็ อันนี้
นี่ฮะจากเล่นเครื่องเสียงอยู่ดีๆไม่ชอบอยากมีหนังครับเอ๊ะเพราะเรามันต้องไปเรื่อยๆนะอาจารย์นะ
อยากมีหนังด้วย <laughs> อยากมี
ถ้าทุนมีก็ไป
<laughs> จริงๆอยากได้ระบบฟิล์มมาไว้เป็น อาจจะฉายไม่ได้แต่เอามาตั้ง
มัน มันคลาสสิกเนาะมันมันมันนึกถึงให้ทำให้เรานึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กเนาะ
มันคลาสสิก แต่ถ้ามันมีฟิล์มหาได้มันก็น่าจะโอเคอยู่
ฟิล์มมันมียังมีอยู่แต่เขาไม่ขายให้หรอก
มัน หนังหนังใหม่มันไม่มีแล้ว
แต่แต่หนังใหม่มันไม่มีฟิล์มหรอกครับแต่หนังเก่าอ่ะมันมีฟิล์มฟิล์มมันมีอยู่
ครับผม หนังเก่ามัน ครับ
คนเก่าๆที่เขาเล่นหนังมาก่อนอ่ะเขาเก็บไว้
เขาเก็บไว้แต่เขาเขาก็ไม่ขายเหมือนกัน
เขาไม่ขายหรอก ครับผมนั่นแหละ
หายากอยู่ นอกจากว่าจะซื้อเครื่องมาตั้งให้มันคลาสสิกเฉยๆได้
ใช่ครับ อ่าใช่ครับแต่ถ้าเครื่องเนี่ยฝั่งนู้นฝั่งภาคตะวันออกมีเยอะ
มีเยอะ
อยู่ชลบุรีอ่ะมีอยู่เจ้าหนึ่งอ่ะเครื่อง
ชลบุรีราชบุรีนครปฐมแถวนั้นน่ะเยอะอยู่แถวนั้นน่ะ
อ่าเครื่องเครื่องแกเครื่องรุ่นเก่าๆเยอะถ้าถ้าเกี่ยวกับหนังฟิล์มนะ
ครับครับ
ระบบฉายน่ะ
ตอนนี้เราก็ใช้ระบบดิจิตอล
ครับตัวนี้มันดิจิตอลหมดแล้ว
ตอนนี้ ก็ชัดเจนใส่ง่าย
สบาย ครับผม
พกพาง่าย
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวผมดูหลังจอแป๊บนึง นะฮะ ด้านหลังจอของ จอแม่กลองนะ โอ้ง่ายๆอาจารย์ทำง่ายๆนี่ แจ๋วเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียง ระบบเสียงของอาจารย์ดีกว่าครับเรียบซาวด์ภาพยนตร์นี่มีภาพยนตร์ด้วยนะครับ เอามาเป็นเขยที่สุรินทร์ สุรินทร์นี่รอเรือต้องชัดนะ
สำนักงานรถแห่ทีเด็ดเมืองบั้งไฟ พรชัยออดิโอ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ สิบเอ็ด บ้านอัมพวัน ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร บริหารงานโดยเสี่ยใหญ่ใจดีคุณพรชัยศิลาลักษณ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ร่วมกับโจสักริน เปิ้ลกุสุมาช่างดี อีสานมิวสิกออนทัวร์อเวนเจอร์ ขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของเราอย่างเป็นทางการวันนี้ อีสานเรคคอร์ด โอเคเรคคอร์ด มหาบุตรเรคคอร์ด ไทยรถแห่ พร้อมกับขุมพลังดังหวาดปานกนกเค้ก เอกสาวชัยภูมิ ขอขอบพระคุณไปยังเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ทุกท่านที่เขาไว้วางใจกับพวกเราทีเด็ดเมืองพ่นไฟพรชัยเดโอ
สนับสนุนโดย Winner เก้าสิบเก้า
แล้วก็แมวดาว
สนับสนุนโดย Winner เก้าสิบเก้า ดีเจมิงรีมิกซ์
สุดยอดสุดยอดครับ โอ้โห เอกลักษณ์น้ำเสียงของเทอร์โบหน้าโค้งก็จะประมาณนี้แหละฮะตามที่ผมเคยสัมผัสมาหลายๆตู้เลยนะครับ ของเทอร์โบหน้าโค้งนะครับ เสียงเบสเนี่ย นุ่มกระชับนะครับ สุดยอดมาก ฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานอาจารย์ทีมงานอะไรนะ
ทีมงานเรียบซาว
เรียบซาวนะครับผม
แล้วก็เรียบซาวภาพยนตร์
เรียบซาวภาพยนตร์
สองสอง สองเวอร์ชัน
สองเวอร์ชันเนาะแล้วแต่แล้วแต่
สองเวอร์ชัน <laughs> แล้วแต่ชอบ
อ่าส่วนมากอาจารย์จะอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
ครับ
ก็จะรับงานอยู่ฝั่งนู้นมากกว่า
อยู่ฝั่งโน้นมากกว่า
แต่อันนี้คือมามาที่บ้านแล้วมีงานพอดีก็ขนมาเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถ้าจะติดต่องานก็ทางฉะเชิงเทราติดต่องานอาจารย์ได้ยังไงบ้างครับทางไหนบ้างครับ
อ่าก็มีทาง Facebook ก็มนสิทธิ์นาชัยนะครับ Facebook
เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ
อ่ะโอเคครับผม
แล้วก็ เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่เก้าห้าเจ็ดสี่สามครับตามที่ขึ้นโชว์ที่หน้าจอตรงนั้นเลย
อ๋อนะฮะนั่นแหละครับ
สวยๆเลย
อ่าศูนย์เก้าแปดห้าสี่เก้าห้าเจ็ดสี่สามนะครับ ก็อาจารย์ก็มีทั้งแบบคาราโอเกะเนาะอาจารย์
ครับคาราโอเกะ
เครื่องเสียงคาราโอเกะแล้วก็หนังก็จะเป็นจอจอกี่เมตรนะหกเมตร
หกเมตร
หกเมตรนะครับจอนี้ก็ติดต่อได้นะครับเพราะอาจารย์ทำงานอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ เอฟ ซี บางนำทางฉะเชิงเทราก็ติดต่อทางเบอร์โทร แล้วก็ทาง Facebook พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆครับที่ให้บองดำมาเยี่ยมมาเยือนทีมงาน
ครับผมครับ
แล้วก็ได้มาชมเครื่องเสียงของอาจารย์ วันนี้ขอลาอาจารย์ไปก่อน เพราะต้องเดินทางต่อ
ครับ ครับผม
ครับผมไม่ได้อยู่คุยนานนะอาจารย์ขอโทษด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับผม ขอบคุณครับ